ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากฮวันพระเอกของเราได้กลายร่างเป็นบุกเซาปีศาจอมตะตั้งแต่เมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนฮวันครับเคยเป็นปีศาจร้ายที่ฆ่าชีวิตคนบริสุทธิ์ไปมากมายโดยที่ตัวเขาเองไม่เคยสนเลยว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องหรือเปล่าจนกระทั่งจุดเปลี่ยนของชีวิตฮวันก็ได้มาถึงเมื่อเขามีความจำเป็นครับต้องส่งต่อคำสาปบูกเซาที่มีให้แก่อึลแทได้สานต่อเนื่องจากตัวเองครับบาดเจ็บทางร่างกายค่อนข้างหนักเจียนตายโดยได้สร้างข้อผูกมัดกับอึลแทขึ้นมาว่าเขาจะต้องคืนคำสาปนี้ให้กับพระเอกในชาติหน้าไม่เช่นนั้นแล้วครับอึลแทจะต้องทุกข์ทรมานกับแผลหลุมดำที่กลางหน้าอกของเขาตลอดไปซึ่งในความจริงครับก็เป็นแบบนั้นอึลแทเป็นอมตะก็จริงแต่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขจนกว่าเขาจะถอนคำสาปที่ว่านี้ได้จึงก็ต้องอาศัยความร่วมมือของฮวันและถ้าพูดกันตามตรงคงยากหน่อยแหละครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้อึลแทนั้นโกรธแค้นพระเอกเป็นอย่างมากและเขาได้สัญญากับตัวเองไว้ว่าจะแก้แค้นฮวันให้ได้เลยด้วยการจัดการกับทุกคนที่เขารักให้ตายเกลี้ยงสวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่องบุกเซาวิญญาณปีศาจอมตะใน อี พี ที่สิบห้ากันแล้วครับ อี พี รองสุดท้ายใครที่ไม่ดู อี พี ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้วหลังจากที่ซังอุนครับนางเอกของเราได้พาวันกลับมาพักผ่อนเนื่องจากสภาพร่างกายที่บาดเจ็บจากการต่อสู้ตอนนี้ครับพวกเขาก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งแล้วกลับไปอยู่ในบ้านภูเขาที่พวกเขาเคยใช้หลบซ่อนในคราวก่อนอาการตาบอดของฮวันครับก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ยังคงหายแบบไม่สมบูรณ์ซึ่งระหว่างนั้นพระเอกก็ได้พาซังอุนไปดูภูเขาที่ที่เขาเคยอาศัยอยู่เมื่อหกร้อยปีก่อนมันคือภูเขาครับที่คนสมัยก่อนเชื่อว่าบูกาเซาอาศัยอยู่ที่นี่ฮวันก็เล่าว่าเขาเคยอยู่ที่ภูเขาลูกนั้นและครอบครัวของเขาครับก็ตายที่นั่นเช่นกันภารกิจการฆ่าอึลแทในครั้งนี้พระเอกได้ย้ำกับนางเอกว่าเขาจะเป็นคนที่ตายไปพร้อมกับอึลแทเองและได้บอกซังอุนครับว่าอย่าห้ามเขาอีกเลยเพราะนั่นเป็นสิ่งที่คิมฮวายอนชาติก่อนของเธอและซังยองพี่สาวเธอต้องการมาโดยตลอดคือให้อึลแทพบกับความตายแต่ซังอุนสิครับกลับไม่ยอมเธอบอกว่าเธอให้ฮวันตายไม่ได้จริงๆเพราะความรู้สึกของเธอที่มีต่อเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ชอบหรือไม่ชอบอีกแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นคือเธอรู้สึกว่าต้องอยู่ข้างกายพระเอกให้ได้ถ้าพระเอกตายก็เหมือนกับครึ่งหนึ่งของเธอครับตายไปด้วยเช่นกันซังอุนเลยกลัวและค่อนข้างกังวลเป็นอย่างมากซึ่งเธอจะไม่ยอมให้ฮวันตายโดยเด็ดขาดเพราะในตอนนี้ครับเธอก็รู้แล้วว่า ครอบครัวของพระเอกในชาติก่อนก็คือชีโฮกับโดยูนั่นเองซึ่งพวกเขาในตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าของพระเอกแล้วเขาควรจะได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวสิไม่ควรจะมาตายอะไรแบบนี้แต่ฮวันก็บอกนะครับว่าตราบใดที่อิลแทยังคงอยู่ทุกคนก็ยังคงไม่ปลอดภัยการที่เขาตายไปพร้อมกับอิลแทน่ะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครอบครัวของเขาที่เหลือจะได้ปลอดภัยเพราะว่าตัวของพระเอกไม่อยากใช้ชีวิตแบบที่สูญเสียคนในครอบครัวของเขาอีกต่อไปแล้วทีนี้ครับทั้งสองคนก็พากันกลับมาที่บ้านก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทุกคนได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่บ้านอีกครั้งขาดก็แต่เพียงคุณป้าฮเยซอกครับที่เพิ่งตายจากไปมันก็เลยทำให้บรรยากาศที่โต๊ะอาหารครับค่อนข้างดูเงียบๆไปบ้างพวกเขาได้โทรหาสายสืบคอนเพื่อถามถึงเรื่องบางอย่างที่ในตอนนี้เนี่ยตัวสายสืบนั้นก็ดูเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแล้วจากที่เขาเพิ่งจะทราบความจริงบางอย่างเรื่องของน้องสาวที่ตายจากไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเพราะว่าบูกระเซาตัวหนึ่งซึ่งก็คือตัวฮวันนั่นเองครับมันก็เลยทำให้สายสืบคอนทั้งโกรธและสับสนเป็นอย่างมากครับไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีฮวันในตอนนี้ได้ออกมาซื้อของข้างนอกกับโดยุนที่ร้านสะดวกซื้อโดยก่อนที่พวกเขาจะกลับบ้านโดยุนก็อยากแวะไปร้านถ่ายรูปซะหน่อยเพื่อเอารูปที่พวกเขาเคยถ่ายร่วมกันมาเนี่ยไปอัดลงกรอบไว้เป็นที่ระลึกเพราะมันได้ให้ความรู้สึกถึงคำว่าครอบครัวสำหรับโดยุนมากที่สุดแล้วตลอดชีวิตที่ผ่านมาครับเขาไม่เคยมีครอบครัวแบบนี้มาก่อนซึ่งก็ปรากฏว่าเจ้าของร้านถ่ายรูปรวมไปถึงเพื่อนบ้านละแวกนั้นก็คือชาวบ้านในอดีตชาติครับที่เคยไล่ล่าฮวันมาก่อนในสมัยที่เขายังเป็นเด็กเมื่อหกร้อยปีก่อนแต่ละคนครับก็เป็นคนที่เคยเกี่ยวพันกับเขาทั้งนั้นไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับฮวันจะเป็นในทิศทางศัตรูหรือว่าญาติมิตรก็ตามแต่ละคนก็วนเวียนกลับมาเจอกันอีกจนได้แต่พระเอกในตอนนี้ครับไม่ได้ถือโทษโกรธใครอีกต่อไปแล้วและคิดในใจว่าใครก็ตามที่เคยเจอครั้งหนึ่งในชาติก่อนๆก็จะโคจรมาเจอกันแบบนี้อีกครั้งในชาติต่อๆไปก่อนที่ภาพเราจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของสายสืบคอนที่ตอนนี้ก็เมาเรียราดสลบอยู่บนรถไม่สนอะไรทั้งนั้นจู่ๆครับรุ่นน้องสายสืบฮันก็ได้เข้ามาหาแล้วก็บอกข่าวร้ายเรื่องนายกเทศมนตรีที่เพิ่งหายตัวไปอย่างลึกลับซึ่งถ้าถามว่านายกแกหายไปไหนนั่นก็เป็นเพราะว่าอิลแทนั่นเองครับหลังจากที่เขาได้หลอกใช้นายกแล้วเนี่ยก็จัดการฆ่าเขาทิ้งไปคือสายสืบฮันเนี่ยเกรงกลัวว่าชะตากรรมของเขาครับจะต้องจบเหมือนกับนายกเทศมนตรีคนนั้นก็เลยจัดการบอกที่อยู่ของอิลแทให้กับสายสืบคอนได้รับรู้และได้ฝากฝังกับเขาว่าฝากจัดการอกอิลแทให้ทีครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆว่าแล้วครับสายสืบฮันก็มอบบางอย่างให้กับสายสืบคอนมันคืออาวุธปืนกระบอกหนึ่งเพื่อให้สายสืบคอนไปจำกัดอกอิลแทในขณะที่ทางฝั่งของซังอุนกับฮวันก็ได้กลับมาที่ป่าครับที่ทั้งคู่ในอดีตชาติเคยอาศัยอยู่เมื่อหกร้อยปีก่อนฮวันในตอนนี้ได้หวังว่านางเอกจะสามารถจดจำอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ซังอุนครับเธอก็ไม่ได้มีความทรงจำใดๆผุดเข้ามาในหัวเลยและเธอไม่ได้ตั้งใจครับจะมาฟื้นความทรงจำอยู่แล้วเพราะสิ่งเดียวที่นางเอกต้องการในตอนนี้คือตั้งใจจะให้พระเอกครับทวงดวงวิญญาณของเขาจากร่างกายของเธอกลับไปเพราะนางเอกคิดว่าคนที่ควรตายไปพร้อมกับอิลแทไม่ใช่ฮวันครับแต่กลับต้องเป็นเธอเองนั่นแหละนางเอกในตอนนั้นครับจึงหยิบมีดขึ้นมาเพื่อจะปาดคอและก็ได้พูดกับฮวันเป็นครั้งสุดท้ายว่าถ้าคุณฮวันจะมาช่วยฉันจะต้องเอาดวงวิญญาณของฉันไปเท่านั้นเพื่อทำให้แน่ใจว่าเธอจะต้องกลายเป็นบูกาเซา ว่าแล้วครับนางเอกก็รีบจัดการในทันทีแต่ฮวันสิครับที่มีความรวดเร็วกว่าเป็นอย่างมากก็ได้เข้ามาดึงมีดเอาไว้เพราะเขาไม่อยากให้ซังอุนครับต้องมาตายแล้วก็สารภาพความจริงบางอย่างให้กับซังอุนได้ฟังว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้เธอตายไปพร้อมกับอูแทได้จริงครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ซังอุนตายจากไปฮวันจะรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างในชีวิตของเขาครับหายไปเช่นกันเพราะเรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาหกร้อยปีที่ผ่านมาฮวันใช้ชีวิตในการตามหาซังอุนมาโดยตลอดจนสุดท้ายก็มารู้ว่านางเอกครับไม่ใช่คนที่ต้องแก้แค้นมันก็เลยแปลเปลี่ยนความรู้สึกอยากแก้แค้นกลายเป็นความผูกพันเพราะว่าการตามหาซังอุนครับมันเคยเป็นทั้งชีวิตของฮวันมาโดยตลอดหกร้อยปีที่ผ่านมาซึ่งเขาในตอนนี้กับเธอครับก็ได้ผูกพันกันเข้าไปแล้วสายสืบคอนหลังจากรู้ที่อยู่ของอูแทแล้วครับก็มาหาฮวันที่บ้านเพื่อวางแผนกันครับในการไล่ล่าอูแทกันต่อซึ่งพวกเขาแต่ละคนก็ตั้งใจว่าจะใช้แผนการเดิมครับคือการจับอูแทถ่วงบ่อน้ำเอาไว้ทั้งชีโฮกับโดยูในตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้มากพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ขอร้องครับให้ทุกคนกลับมาได้อย่างปลอดภัยก็พออย่าให้มีใครครับจะต้องสละชีวิตตัวเองอีกเลยเพราะสิ่งที่โดยุนกับชีโฮต้องการมากที่สุดในตอนนี้เลยก็คืออยากให้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ตลอดไปทีนี้แหละครับทั้งสามคนพระเอกนางเอกแล้วก็สายสืบคอนก็ตั้งใจว่าจะไปเผชิญหน้ากับอูแทเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทว่าแววตาของสายสืบสิครับกลับดูเศร้าสร้อยหงอยเหงาและสับสนกับตัวเองเป็นอย่างมากยังกับว่าแผนการไล่ล่าอูแทในครั้งนี้เขาได้แฝงแผนการอะไรบางอย่างซ่อนเอาไว้อีกทบหนึ่งโดยที่พระเอกกับนางเอกไม่ทันรู้ตัวซึ่งก่อนภารกิจสำคัญจะเริ่มต้นขึ้นซังอุนก็ได้ย้ำกับสายสืบคอนนะครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยห้ามยิงไปโดนที่หัวใจของบูกาเซาโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นของพระเอกหรือว่าของหลุมดำเองก็ตามไม่งั้นทั้งคู่จะตายจากไปสายสืบคอนได้ยินแบบนั้นก็อ๋อเลยสิครับแล้วก็รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงต่อไปดีซังอุนในตอนนี้สังเกตเห็นว่าสายสืบเนี่ยดูท่าทางแตกต่างไปจากเดิมก็เลยถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าซึ่งสายสืบก็ตอบกลับไปว่าวันนี้ครับเขาแค่ประมาเพราะว่าต้องทำงานใหญ่ก็แค่นั้นเองนี่เป็นสิ่งที่เขารอมาทั้งชีวิตก็เพื่อวันนี้ในการกำจัดบูกาเซาตัวร้ายนางเอกได้ยินแบบนั้นครับก็ค่อนข้างสบายใจซึ่งพอพวกเขาเดินทางมาถึงครับก็ได้พบว่าอูแทก็รออยู่ที่บ่อน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮาวันก็เห็นว่าข้างในครับทั้งมืดและค่อนข้างแคบถ้าทุกคนพากันเข้าไปข้างในทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายก็เป็นได้เขาก็เลยขอตัวครับจะเข้าไปเพียงแค่คนเดียวโดยแผนการของฮวันในตอนนี้ก็คือเขาจะเข้าไปครับและพยายามทำให้อูแทนั้นอ่อนแรงให้ได้มากที่สุดจนมันได้ออกมาหาซังอุนข้างนอกให้สายสืบคอนใช้จังหวะนั้นครับในการลั่นไกปืนยิงไปใส่อูแทครับให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสตามด้วยการฉีดยาพิษใส่เขาดูออกชินีครับเคยใช้วิธีการนี้ในการทำให้แรงบูกาเซาหมดมาก่อนและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสายสืบคอนจะต้องยิงให้โดนอกอูแทครับแต่ห้ามยิงโดนหัวใจของเขาโดยเด็ดขาดและเมื่อพระเอกเข้าไปหาอูแท อูแทก็ไม่รอช้าสิครับจัดการจุดไฟเผาตามแผนตัวเองเหมือนกันพระเอกในตอนนี้ครับก็มีแผนโดยการพูดจาหวานล้อมให้อูแทนั้นแปลกใจอยู่ๆครับวันนี้พระเอกก็มาแปลกเขาใช้คำพูดเข้าข้างอูแทเป็นอย่างมากว่าที่ผ่านมาครับไม่น่าโทษอูแทเลยฉันน่าจะเชื่อนายตั้งแต่แรกฉันเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมานายทำเพื่อฉันมาโดยตลอดอูแทที่ยินคำพูดนี้จากปากของพระเอกอยู่ๆก็เริ่มใจอ่อนสิครับและแปลกใจขึ้นมาว่าทำไมจู่ๆฮวันถึงพูดแบบนั้นกันแน่แต่ก่อนที่อูแทจะไหวตัวทันครับฮวันก็ใช้จังหวะนี้นี่แหละในการแทงมีดในมือของเขาเข้าไปที่อกของอูแทจนตัวอูแทครับได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ถึงกระนั้นตัวของฮวันครับก็สู้อูแทไม่ได้อยู่ดีเพราะเมื่ออูแทได้เอาคืนพระเอกแล้วพละกำลังของบูกาเซาตัวร้ายครับกลับมีเหนือกว่าอูแทก็พยายามจะใช้มีดครับในการแทงกลับพระเอกเหมือนกันซึ่งทั้งสองคนนี้ครับก็ทำการต่อสู้กันอย่างสูสีต่างคนต่างงัด skill การต่อสู้ทั้งหมดที่มีครับมาซัดกันแบบที่ไม่มีใครยอมใครเลยก็ว่าได้จนทั้งสองคนครับค่อนข้างบาดเจ็บหนักกันทั้งคู่แต่อูแทสิครับก็แรงเยอะกว่าเขาเตรียมตัวครับจะจับตัวของพระเอกโยนลงไปในบ่อน้ำเพื่อกักขังฮวันตลอดไปแต่ก่อนที่อูแทจะทำแบบนั้นเขาก็ตั้งใจว่าจะจับมินซังอุนครับมาฆ่าต่อหน้าพระเอกเสียก่อนก็เลยพยายามจะเดินออกไปข้างนอกครับเพื่อพาซังอุนเข้ามาข้างในแต่นี่ก็เข้าแผนการของนางเอกกับสายสืบคอนที่กำลังรอเขาอยู่พอดีอูแทในตอนนี้ครับถูกสายสืบคอนยิงเข้าไปแบบไม่ยั้งโดยที่ตัวของสายสืบเนี่ยก็เล็งไปที่หัวใจของอูแทด้วยซังอุนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเลยสิครับเธอก็เลยพยายามจะตะโกนห้ามสายสืบคอนว่าอย่าทำแบบนั้นแต่สายสืบครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหลังจากที่เขายิงอูแทเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปข้างในครับเพื่อตามหาพระเอกเพื่อส่งลูกตะกั่วในปืนครับอัดไปที่หัวใจของฮวันเช่นกันเพราะตัวสายสืบคอนต้องการให้บูกาเซาทั้งคู่ครับต้องตายจากไปอยู่แล้วแต่ก็ต้องมาโดนซังอุนสิครับมาห้ามเอาไว้เสียก่อนซังอุนที่เห็นว่ายังไงสายสืบก็ไม่ยอมฟังแน่ๆก็เลยจัดการครับเอาร่างกายตัวเองมาบังวิถีกระสุนของสายสืบเอาไว้เพื่อไม่ให้คอนครับยิงไปโดนที่ร่างกายของพระเอกโดยในขณะที่สายสืบคอนกำลังจะลั่นไกปืนนั้นซังอุนก็ได้ขอร้องเอาไว้แล้วพูดให้สายสืบคอนนั้นเปลี่ยนใจก็เลยเป็นเหตุที่ว่าเขาในตอนนี้เริ่มชั่งใจขึ้นมาบ้างถึงแม้ว่าฮวันครับจะเป็นคนที่เขาอยากจะแก้แค้นมาโดยตลอดแต่ก็เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฮวันได้เคยช่วยชีวิตสายสืบคอนเอาไว้หลายต่อหลายครั้งจนสายสืบคอนครับก็เริ่มได้สติกลับคืนมาก็เลยหยุดการกระทำเหล่านี้ไปก่อนชั่วขณะหนึ่งก่อนที่พวกเขาแต่ละคนครับจะเพิ่งคิดได้ว่าจะต้องรีบเอายาพิษไปฉีดใส่อกอูแทก่อนเลยในขณะที่มันกำลังหมดแรงครับทว่าตอนนั้นก็ไม่ทันเสียแล้วทั้งซังอุนและก็สายสืบคอนเริ่มมีเลือดกำเดาไหลออกมาเพราะว่าอูแทในตอนนี้ครับกำลังจะฟื้นขึ้นมาพร้อมกับพลังบูกาเซาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของอูแทครับได้ดื่มเลือดฮวันไปค่อนข้างเยอะก็เลยฟื้นตัวเร็วกว่าปกติซังอุนในตอนนั้นพยายามจะรีบวิ่งไปฉีดยาพิษใส่อูแทเลยครับแต่ก็ต้องมาโดนเขาจับแขนเธอไว้พอดีสายสืบคอนในตอนนั้นจะเข้ามาช่วยครับโดยการยิงปืนไปที่หัวใจ แต่ในรอบนี้ครับอูแทไม่ยอมโดนยิงง่ายๆแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเขาได้เข้ามาจัดการสายสืบคอนครับจนบาดเจ็บสาหัสซึ่งสายสืบก็ได้ใช้แรงในเฮือกสุดท้ายบอกกับซังอุนไปว่าให้เธอนั้นรีบหนีไปอูแทก็เลยจัดการโยนพระเอกครับกับสายสืบลงไปขังในบ่อน้ำก่อนส่วนตัวเขาครับจะรีบออกตามหาซังอุนที่วิ่งหนีไปเมื่อตะกี้นี้ซึ่งสายสืบคอนก็ได้ใช้โอกาสในครั้งนี้นี่แหละในการคุยเปิดใจกับฮวันครับถึงเรื่องน้องสาวของเขาถึงแม้ว่าตัวเขาจะแค้นพระเอกก็ตามแต่ก็ฆ่าเขาไม่ลงครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสายสืบคอนครับผูกพันกับฮวันมากเกินไปสายสืบคอนก็เลยตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเด็กเขาจะช่วยฮวันทุกวิถีทางครับไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตามเริ่มจากอันแรกก่อนเลยสายสืบคอนไม่รอช้าจัดการกรีดแขนตัวเองให้เลือดไหลให้ไหลไปถึงฮวันที่อยู่ข้างล่างบ่อน้ำให้เขาครับได้กินเลือดเพื่อเติมพลังอะไรแบบนั้นก่อนในขณะที่ทางฝั่งของอูแทในตอนนี้เนี่ยกำลังประชันหน้ากับซังอุนครับแต่ทว่าจู่ๆอูแทก็มีอาการแบบเดิมอีกแล้วครับคือเขามีอาการเจ็บที่หน้าอกอย่างรุนแรงคำทำนายของป้าฮเยซอกครับว่าวิญญาณร้ายที่เติบโตจากการกินเลือดของบิดาจะทะลักออกมาทั้งหมดความคิดนี้ครับก็ได้ผุดเข้ามาในหัวของเขาอีกครั้งก่อนที่ตัวหนังครับจะตัดกลับไปเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนที่เป็นตอนที่บูกาเซาสองตัวครับฮวันกับซังอุนได้เป็นบูกาเซาคู่รักครองรักกันตลอดกาลแต่ด้วยความโหดร้ายของฮวันที่อาละวาดอย่างหนักฆ่าคนบริสุทธิ์ไปทั่วครับสายสืบคอนเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนที่ตอนนั้นกำลังเป็นเจ้าของเมืองเนี่ยก็ได้นำกำลังพลของเขาแทงเข้าไปที่ร่างกายของพระเอกโดยมีชีโฮกับโดยุนครับในชาติที่แล้วเคยใช้มีดของพวกเขาในการแทงเข้าไปที่หัวใจของเขาด้วยเช่นกันซึ่งในอดีตชาติเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนครับความสัมพันธ์ของครอบครัวของพระเอกแต่ละคนในชาตินี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศัตรูกับเขาทั้งหมดเลยก็ว่าได้ในขณะที่ซังอุนในช่วงเวลานั้นที่ได้เห็นฮวันครับโดนมีดดาบแทงเข้าไปที่หัวใจแทนที่เธอจะเข้าไปช่วยฮวันครับกลับไม่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอโกรธแค้นฮวันมาโดยตลอดที่มีจิตใจโหดเหี้ยมฆ่าคนไม่เลือกหน้าแบบนี้ซังอุนในตอนนั้นไม่รอช้าสิครับจัดการหยิบมีดขึ้นมาแทงเข้าไปที่หัวใจของตัวเองเพราะต้องการให้พระเอกครับจำต้องตายจากไปเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่บูกาเซาสองตัวนั้นถูกแทงไปที่หัวใจพร้อมๆกันแล้วล่ะก็ทั้งสองบูกาเซาครับจะต้องตายจากโลกนี้ไปซึ่งก่อนที่ทั้งคู่ครับจะสิ้นลมหายใจตายไปฮวันก็ได้บอกกับซังอุนกลับไปว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งครับและฉีกร่างคนที่เคยทำให้ฉันเป็นแบบนี้ทั้งหมดแล้วดื่มเลือดพวกมันและฉันขอสัญญาตรงนี้เลยว่าจะตามหาตัวเธอให้พบแล้วฆ่าเธอให้ได้มินซังอุนแล้วตัวหนังครับก็ตัดจบไปทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวในบูกาเซา อี พี นี้ได้จบไปประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของสายสืบคอนที่เขามีความโกรธแค้นฮวันพระเอกของเราเป็นอย่างมากนั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องราวในอดีตของเขาครับที่เคยโดนฮวันจัดการฆ่าพ่อตัวเองมาก่อนในตอนที่พ่อของสายสืบเคยเป็นปีศาจร้ายนี่ก็เลยกลายเป็นเหตุที่ว่า น้องสาวของสายสืบคอนครับจำต้องตายจากไปเพราะโดนพลังอำนาจของบูกาเซาเล่นงานในขณะที่ร่างกายน้องสาวของเขาเนี่ยนั้นบอบบางอยู่แล้วจนสุดท้ายแล้วน้องสาวของสายสืบก็จำต้องตายจากไปอย่างน่าเสียดายโดยที่ฮวันครับไม่ได้ช่วยอะไรน้องสาวของเขาเลยสักนิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับมันก็เลยฝังใจสายสืบคอนมาโดยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาและผลักดันให้เขาครับเข้ามาเป็นตำรวจในทุกวันนี้เพื่อตามล่าหาคนที่ทำแบบนี้กับน้องสาวเขานี่ก็เลยไม่แปลกครับหลังจากที่สายสืบรู้ความจริงทั้งหมดว่าพระเอกเป็นคนทำเขาก็เลยอยากจะฆ่าพระเอกมากขนาดนั้นส่วนอีกประเด็นเลยก็คือเรื่องของคำมั่นสัญญาที่พระเอกเคยมอบให้กับทุกคนเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนครับว่าจะกลับมาฉีกร่างทุกคนที่เคยทำแบบนี้กับตัวเขาพระเอกจะทำตามคำปณิธานของตัวเองได้หรือไม่หลังจากความทรงจำทั้งหมดของเขาครับได้กลับมาแล้วอันนี้เราคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อในบูกาเซา อี พี ต่อไป อี พี ที่สิบหกครับ อี พี สุดท้ายที่ใครรอฟังสรุปเนื้อเรื่องจากทางช่องของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปใหม่ๆมาลงเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ